วันนี้ผมจะปั้น ไอ ดี ไก่ฉบับเร่งด่วนให้เทพภายในหนึ่งวันหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ ไอ ดี หลักของผมและบายเจมทันก็ได้ตุยละลายหายไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่โดนแบนไปถาวรเลยโคตรซวยเพราะงั้นก็ถึงเวลาหา ไอ ดี ใหม่กันยกใหญ่วุ่นวายไปหมดจนสุดท้ายก็หา ไอ ดี กันจนได้แต่ดีใจได้ไม่นานผมและบายเจมทันก็ได้มาค้นพบความจริงภายหลังว่า ไอ ดี ที่ได้มามันแทบไม่มีอะไรเลยสักอย่างขนาดสภาพยศยังเหลือแค่รองเท้าแตะโอ้โหอนาถจะจัดเพราะงั้นคลิปในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการปั้น ไอ ดี ฉบับเร่งด่วนโดยที่ผมจะเปลี่ยนจาก ไอ ดี ไก่ให้กลายเป็น ไอ ดี เทพและใช้งานได้จริงภายในเวลาไม่เกินหนึ่งวันผมจะสามารถทำมันได้หรือไม่ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับก็สวัสดีชาวเทลที่เลิกเล่นเทลกันไปแล้วทุกคนด้วยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มปั้น ไอ ดี กันผมก็จะขอเกริ่นสักหน่อยละกันนะครับว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมไม่ได้เริ่มสมัครมาตั้งแต่ตอนแรกเคยมีคนเล่น ไอ ดี นี้มาก่อนครับพองานก็อาจจะมีไอเทมบางอย่างบางชิ้นติดกับ ไอ ดี นี้มาก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการปั้นอะไรมากมายครับเพราะหลังจากที่ผมได้ส่องดูของก็พบว่าของใน ไอ ดี นี้ส่วนใหญ่ก็แทบไม่มีอะไรนำมาใช้งานได้อยู่แล้วครับยังไงก็ต้องปั้นของใหม่กันอยู่ดีและการปั้นในครั้งนี้ครับบายเจมทันก็ได้เข้ามาร่วมปั้นกันไปพร้อมๆกันกับผมนั่นไงครับบายเจมทันส่งสัญญาณมาบอกให้เริ่มปั้นกันได้แล้วลุยดิรออะไรงั้นผมก็จะขอตอบกลับไปเป็นภาษาเกาหลีแล้วกันนะครับว่าลุยกันเลยเพื่อนคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมเขียนภาษาเกาหลีเป็นด้วยเหรอ <laughs> ระดับนี้แล้วกูมั่วครับ สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกในการปั้น ไอ ดี ของผมนั่นก็คือการทำภารกิจลูกเจี๊ยบให้ครบทั้งสามด่านโดยด่านแรกครับก็จะเป็นการสอนให้เราได้เรียนรู้พื้นฐานในการวิ่งเบื้องต้นอ่ะ โอเคเขาเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องสอนกูเยอะเร็วๆหลังจากได้รับของแล้วเราก็ไปภารกิจที่สองกันต่อเลยสำหรับภารกิจที่สองเขาก็จะสอนให้เราได้เรียนรู้พื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกระโดดขึ้น super jump การปีนเชือกการใช้สกีก็จบภารกิจที่สองไปแบบสบายๆส่วนภารกิจสุดท้ายเขาก็จะสอนให้เราใช้เทคนิคในการ flat jump low jump การเก็บ gauge และการเกจในเบื้องต้นโอเคก็จบภารกิจลูกเจี๊ยบทั้งหมดไปในเวลาเพียงสองนาทีเท่านั้นเรามาดูของที่ได้กันครับผมบอกได้เลยว่าของที่ได้รับมานั้นเนี่ยทำเอาผมช็อกไปเลยครับเริ่มกันด้วยสร้อยลูกเจี๊ยบบวก status ทุกอย่างสิบป้องกันการชนกระเด็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเหลือง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ การพุ่งตัวบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ปีกหัวใจปลดล็อกความเร็วหนึ่งจากเร็วสิบห้าเป็นเร็วสิบหกการสายฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ และเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเดี๋ยวผมขอลองใส่แค่ไอเทมสองชิ้นนี้ดูก่อนนะครับโอเคคุณผู้ชมลองดู status ครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า status นี้มาจากไอเทมเพียงแค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับ <laughs> ยังโกงโอเคไหนลองใส่ครบทุกอย่างเลยดิว่ามันจะขนาดไหนโหความเร็วสิบหกอัตราเร่งสิบห้าแรงสิบห้าคุมสิบห้าโอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังอันนี้ผมหยอกเล่นเฉยๆคือปั้นมาแค่สองนาทีเท่านั้นอะแต่ได้ status ตันทุกอย่างเป็นการปั้นที่เร็วเชี่ยเลยเอาจริงๆนะครับคือแค่นี้เราก็สามารถวิ่งได้แบบสบายๆแล้วแต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอครับเรามีดีแค่ status อย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องมีพวกของแฟชั่นกันเทมและเหลืองเพิ่มเข้ามาด้วยซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเพราะงั้นเราก็ต้องไปฟาร์มหาของกันต่อแต่ ผมจะไม่เล่นตัวละคร R อย่างแน่นอนครับ ยังไงผมก็ต้องเล่นตัวละครที่ผมชอบเท่านั้น แต่ตัวละครที่ผมชอบมันดันไม่มีใน ไอ ดี นี้ซะด้วย ที อาร์ เรายังเหลืออยู่ เก้าหมื่น กว่า น่าจะพออยู่ และตัวที่ผมจะซื้อก็คือตัวละครมากิอย่างแน่นอน มันเป็นตัวโปรดของผมตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กๆเลย งั้นก็กดซื้อไป และสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการปั้น ไอ ดี ในครั้งนี้ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือชูงั้นเราก็ต้องเข้าสวนสาธารณะไปแลกชูกันก่อน หลังจากที่ได้ชูมาแล้วผมก็คิดว่าผมต้องเคลียร์ของอีกสักหน่อยก่อนที่เราจะไปฟาร์มของอย่างอื่นกันต่อ เพราะยังมีของบางชิ้นที่เรายังไม่ได้แลกให้ครบ งั้นก็แลกให้มันครบๆไป แต่ระหว่างที่ผมแลกอยู่นั้นผมก็ดันเหลือบไปเห็นไอเทมในตำนานชิ้นหนึ่งครับ และมันก็คือตั๋วสุ่มเซตไฟในตำนาน ถ้าใครที่เคยเล่นยุค ที โอ ที มาประมาณสักปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม ก็น่าจะเคยได้เห็นเคยได้สุ่มกันมาบ้างแล้ว ว่าแต่มันมาได้ยังไงวะเนี่ย จริงๆมันไม่ควรที่จะอยู่ใน ไอ ดี ไก่ตัวนี้เลยด้วยซ้ำครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเจ้าของ ไอ ดี ก่อนได้ตัวนี้มายังไง แต่ไอ้ได้มาผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ครับ แต่ที่ผมแปลกใจสุดๆเลยก็คือแม่งมีตั๋วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใบ ไปหามาจากไหนวะโคตรเยอะงั้นไม่รอช้าเราก็สุ่มเลย หนึ่งร้อย ตั๋วการันตีได้รองเท้าไฟแน่ๆ แต่ผมเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้วครับ เพราะงั้นผมไม่มีทางจะสุ่มหมดกระดานเพื่อได้รองเท้าไฟเพียงคู่เดียวอย่างแน่นอน ไม่เชื่อคอยดู ไป เห็นไหมดวงโคตรดี สุ่มไป เก้าสิบหก ใบ รองเท้าไฟมันยังไม่ออกให้กูเลยอี สุ่มจนจะหมดกระดานอยู่แล้ว เหลือไว้ทำเชี่ยอะไรในแค่สี่ใบอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดต่อ โอเค ได้สักที เป็นไงล่ะครับ ตั๋วหมดไปเพียงแค่ เก้าสิบเจ็ด ใบจาก หนึ่งร้อย ใบเท่านั้น ผมบอกแล้วผมดวงดี
กวนตีนขมับแม่ง
ตอนนี้เหลือตั๋วอยู่ เจ็ดสิบแปด ใบ งั้นก็ใช้ไปให้หมดเลยแล้วกัน ลุย โอเค ผมได้เซตไฟในตำนานครบเซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าผมยังมีดวงอยู่บ้างนะครับที่ได้เซตไฟในตำนานครบเซตบอกเลยว่าโคตรเท่ ต่อมาครับเราก็จะมาเน้นฟาร์มของกันในโหมด เอ็น พี ซี แน่นอนครับว่าโหมดนี้เราจะต้องวิ่งแข่งกับ เอ็น พี ซี แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า เอ็น พี ซี ที่เราจะต้องแข่งด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้วิ่งโหดอะไรมากมายครับ เราสามารถที่จะชนะได้แบบสบายๆ เพราะมี สิบหกบวกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่การทำภารกิจลูกเจี๊ยบมาอยู่แล้ว บอกได้เลยว่าได้ของโคตรไว โดยใน สาม ชั่วโมงแรกครับผมก็จะเน้นเก็บพวก point มาอุเหยื่อตกปลาแล้วก็ ที อาร์ เป็นหลักก่อน เพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบในการแลกพวกตัวละครของแฟชั่นต่างๆ แล้วก็กล่อง อี เอ็กซ์ พี กดไปให้เวลอัพรัวๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดกล่องยศที่เราเพิ่งอัพเวลไปเมื่อกี้กันต่อ โอเค เราก็ได้ตั๋วลูกเจี๊ยบสำหรับมือใหม่มา ก็มีของให้เราได้เลือกแลกมากมายครับ งั้นผมก็จะขอแลกเป็นคอโกสตาที่บวกเกตไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกตหนา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญที่สุดครับ คอนี้มันบวกแดดเหลืองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าโคตรดี แล้วเท่านั้นยังไม่พอผมจะแลกมังกรดักนี้ที่ป้องกันสิ่งกีดขวาง สามเปอร์เซ็นต์ ความเร็วหนึ่งค่า status จะมีผลเมื่อเราใส่นอกผาง แต่ตอนนี้ครับผมก็คงคิดว่าผมจะต้องพักสักหน่อยเพราะเล่นมาประมาณสองชั่วโมงกว่าละร่างกายเริ่มจะล้า เพราะงั้นระหว่างพักเราก็ เอ เอฟ เค ตกปลาไว้ก่อนสักแป๊บละกัน เพื่อให้เวลามันไม่เสียเปล่า สิบห้า นาทีผ่านไปโอเค เราก็ได้เหยื่อมา สิบสาม ตัว งั้นก็กดแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี ไปให้หมดเลย แลกไปแค่ สิบสาม ตัวยศอัพไปถึงปีศาจแดงเลย งั้นจะรออะไรล่ะ ก็เปิดกล่องยศกันต่อ นั่นไง เวลอัพรัวๆ งั้นผมก็ขอแลกของเปิดกล่องไป เอาให้หมด แต่แลกไปแลกมาครับ ดันได้มังกรซะงั้น โคตรโชคดี ยิ่งใส่คู่กับเซตไฟในตำนานแม่งโคตรเท่ บอกเลยถ้าบายเจมทันได้เห็นเซตที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้แล้วก็มีงงแดกกันบ้างแหละ ก็ครบสามชั่วโมงในการปั้นไอดีครับผมและบายเจมทันก็ได้นัดเจอกันที่สวนสาธารณะ เพื่อมาดูความคืบหน้าว่า status ของแต่ละคนไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวเริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะครับสามชั่วโมงแรกครับผมยศปีศาจส้มความเร็ว สิบหก อัตราเร่ง สิบหก แรง สิบห้า ควบคุม สิบห้า เกจไว หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกจนาน หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดดเหลืองอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอดีของบายเจมทันตอนนี้ยศบูสส้มความเร็ว สิบหก อัตราเร่ง สิบห้า แรง สิบห้า ควบคุม สิบเอ็ด แดดเหลือง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแดดเหลืองแม่งจะเยอะไปไหนวะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราลองไปวิ่งห้องทั่วไปกันดูครับว่าของที่เราปั้นมาในสามชั่วโมงแรกเนี่ยมันจะสามารถสู้กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนงั้นไปลุยกันเลย
ทำถ้วยโชว์บล็อกฮาร์ดเลยห้าสิบวิ ไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบเก้าวิเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตัวไก่มาว่ะตบแม่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแก๊งด้วยกันบอกว่าวะดูชุดดิ
เออไม่รู้
ใช่ใช่ป่ะเหมือนเหมือนเหมือนแก๊งเดียวกันว่ะ สามคนน่ะ
เอาเอาแล้วไงอ่ะเอาเอาเอามาดิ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 งั้นน่ะ
อ้าวโดนเนาะ เอาเหรอ เอาเหรอ เห็นยศแค่นี้พี่วิ่งเร็วนะน้อง ยังไง
มันต้องดูถูกเราแน่ๆไว้ไฟ
อืมใช่อาจจะ
เราอยากให้ มันหยาม
ตอนนี้ เขางงละเฮ้ย ยศนี้จริงเหรอวะ ใส่กันได้ยังไง
จริงแล้วอ่ะ ประธานบริษัท
ได้ได้เดี๋ยวตัดชู
เจอกัน เฮ้ยมึงจะตัดทำไม
หยอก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 
โอเคโอเค โอ้โหเกือบไปละ
ไปครับ เข้าไปนะเจมเข้าเลยนะนี่ทัน
ได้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 
ไม่มีรองเท้าแดดลำบากเหมือนกันด้วย
เออ หนึ่งนาทีศูนย์สองครับผม
โอ้โห ตามมาติดๆครับ
เหมือนเล่นไอดีปกติเลยตอนนี้
<laughs> เอาละครับสองคนนี้ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยอีกคนหนึ่งแตกนึกในใจแล้วมันอะไรกันเนี่ยไอ้ที่หนึ่งที่สองแปลกๆ
เฮ้ยจริงๆจริงๆถ้ามีถ้ามีเซตเทมนะเดี๋ยวไปตบห้องเทมต่อเจอต่อไปมันจะไม่ขำละ มันจะขำไม่ออกละเปลี่ยนห้องไหมล่ะ เฮ้ย
อุ้ย
เอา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 
เขาคงนึกว่าเอ้ยนิทานสู้ไม่ได้ว่ะ งั้นขอเฮซีแล้วกัน
อืม
เนี่ยวะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตึงตึงตึง ติดบอสเลยอุ้ย เนี่ยสองสองอุ้ย
ไม่ไม่ไม่มันมันติดบอสไปก็เท่านั้นเว้ยมันมันไม่ได้อะไร เราต้องอย่าตายก็พอแล้วนี่
อันนี้เขาอันนี้เขาขู่เหรอเว้ยขู่ขู่แบบว่าเอ้ยกูวิ่งติดนะกูจำทางได้นะระวังนะ
เออ แม่ง อยู่ดีเจอเจอ
เจวิ่งติดดีเจวิ่งติดดีเขาเขามาแก๊งสามคนเนี่ย มาติดดีมาติดดี
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอ
เออ ตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วหนึ่ง
โอเค ไม่ได้เล่นด้วย ยากว่ะ โอ้ยยังไงวะเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เซตไฟมึงขวางทางชิบหาย
เฮ้ย เกี่ยวเลยไปเลยเออ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ใจเย็นเพื่อน
อุ้ย
อย่ากระตุกกระตากเยอะ
อ๋อ มึงเข้าใจปะกูกูไม่เคยเอ้าสวยดิ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายหมดแล้วไปเดนมาร์กเอาเหลือเราสองคนเว้ย
เอ้าเลยเราสองคนเว้ยไปเลยค่อยๆไปเลยเพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอกูด้วย ไม่ต้องรีบ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอด้วย
ไม่ได้รีบ
กูค่อยๆไปนะค่อยๆกระดึ๊บไปนะ
โอเคโอเคเออมาเลยมาเลย
โอเคสวย เราต้องเข้าสองคน อุ้ย
โดนโดนตบโดนตบ
อุ้ย สวยเป็นไงครับรอดสองครับ
เนี่ยโดนโดนตบไงโดนตบเลยครับ
อ่า
ปี๊ปี๊
ไป เสกมันปลาเสกระวัง มันปลาเสกระวัง
โอ้
โหมึก หลบมึก เดี๋ยวจัดการให้เจม ไก่โหกันไก่ด้วย ผม จบแล้วกู
ไปรีที่ไปก่อนไปรีที่ไปก่อน
โดนเมลอนเลยดิ อยู่แก้อยู่
ปลาหมึกไปปลาหมึกมาหมึกหมึกส้มนี่หมึกส้มไป
เหมือนมีคนบนเทพนะคนหนึ่ง
ฝั่งเราฝั่งเราวนฝั่งเราวน
ปาหมึกไปอีกตวง ได้ไหม
เอ้า
โอ้โหแดงไม่ติดอุ้ย ปาหมึกไป โดนโดน
สวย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 เข้าเข้าเข้า ไปไปไกลไปไกลเดี๋ยวไปนึงปลาเสกไปนี่ปลาเสกไป โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดนหัวแดง โอ้โหเอาอะไรไปสู้เพื่อน
เฮ้ยเหลือสองคน
อีกนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยโดนโดนโดน ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เฮ้ยสวย
สวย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  เอาเว้ย
มาดิมาแล้วได้แล้วเว้ย
ความสงสัยเริ่มมา ให้ดูชินจังเต้นดิ
ปั่นจัดอะ
เออ พูดถึงมัน ขาดโดนอย่างนานเลยวะ เฮ้ยมีเมลอน
โอ้
ปาละ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยอยู่ยังยังทันอยู่
ได้ไหม ไป นี่ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมีมีเสก
หลบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้ใกล้กว่านี้ว่ะอันนี้มันไกลไปว่ะ เฮ้ยมันต้องปาตรงนี้เว้ยดูแล้วละ
มึงมาปะ ช่วย
ไม่โดน โอ้โห
ตอนนี้มาช่วยกูดูมึงกัน
หมึกหมึกยัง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 เอ้าไอ้นี้ปลาเสกอะไรปลาเสกอะไรครับ
มายัง
โอ้โหวนปลาถาดกูด้วยเห็นกูไม่มีของปลากูจัง เอามีดักหัวเด้งเอามึงเอากูเหรอเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ มึงลากใช่ไหม ชัดเจนเพื่อนกูโดนดักละตอนเนี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันโอ้โหมันเจตนามันชัดเจน้มากอ่ะ
โอ นี่โดนปิงอ่ะ
เอ้า
เหยียบเหยียบแล้วมันเด้งอ่ะเหยียบแล้วปุ๊บมันเด้งเลยทั้งที่มันยังไม่ได้ทุบเลยอะเมื่อกี้ มันเป็นอย่างเงี้ยไอ้ด่านเนี้ยถ้าเราปิงเยอะอะ
อืม
เหมือนแบบจริงๆมันทุบอะแต่เราไม่เห็นว่ามันทุบอะเราก็ไม่รู้ไง
อ่า นี่ก็โดนเมื่อกี้นี่ก็โดนแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ทุบแต่แต่โดนเด้งก่อนหลังจากที่ไปลองวิ่ง test กับบายเจมทันมาผลสรุปก็คือของที่ได้มาก็ถือว่าวิ่งได้โอเคในระดับหนึ่งครับแต่ก็ยังไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าการกันเทมต่างๆยังได้ไม่มากพอครับเพราะงั้นเราก็ต้องไปฟาร์มของกันต่อในโหมด เอ็น พี ซี โดยในครั้งนี้ครับผมจะพยายามวิ่งเก็บของที่จำเป็นให้ได้มากที่สุดเรียกได้ว่าตลอดเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงนี้ผมได้วิ่งแบบยาวๆวิ่งเสร็จได้ของมาก็เอามาเปิดแล้วก็กลับไปวิ่งต่อวิ่งเสร็จได้ของมาก็เปิดแล้วก็กลับไปวิ่งต่อวนซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบแปดชั่วโมงบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคผมก็ได้ของที่จำเป็นมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นลิเต้สัตว์เลี้ยงบวกแดนนานโคตรเยอะเสื้อกันไก่รองเท้าเดนไนท์ที่บวกแดนนานพอประมาณคอจิ้งจอกขาวบวกแดนเหลืองพังนอก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปล่อย ไอ ดี นี้ตกปลาไปยาวๆระหว่างที่ผมกำลังจะไปนอนแล้วล่ะครับแต่ก่อนจะนอนผมกับบายเจมทันก็ได้ขออัปเดตความคืบหน้า ไอ ดี ของแต่ละคนกันสักหน่อยเดี๋ยวเริ่มจากผมตอนนี้ก็ยศปีศาจเขียว status ตันหมดทุกช่องความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ การไม่รอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การถาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แดดเหลือง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนของบายเจมทันครับยศบูติดปีกม่วงความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ การไก่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การไม่รอด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การถาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แดดเหลือง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดู status ของแต่ละคนมันใช่ไอดีไก่ที่เพิ่งปั้นมาแปดชั่วโมงจริงๆใช่ไหมวะเนี่ยปั้นโคตรเร็วงั้นต่อจากนี้ก็ตกปลายาวๆเลยแล้วกันส่วนผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับฝันดีครับทุกคนกูหลับยาวสิบเอ็ดชั่วโมงต่อมาเวลาในการปั้นสิบเก้าชั่วโมงเอ้ย ไหนดูของที่ตกได้หน่อย เฮ้ยคุณผู้ชมผมได้ปีกมรกตโอ้โหโคตรโชคดีอะและนี่คือปลาทั้งหมดที่ผมตกได้ในตลอดระยะเวลาสิบเอ็ดชั่วโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมดูยศที่จะเปลี่ยนไปต่อจากนี้ให้ดีนะครับจากยศปีศาจเขียวผมจะทำให้ยศมันพุ่งไปรวดเดียวเลยโดยการกดแลกปลาดูครับจากยศปีศาจเขียวอัพมาเป็น power เหลืองโอ้โห ดูจากตารางยศครับ ข้ามมาโคตรไกลแต่ยังไม่พอครับยังกดแลก อี พี ไปอีกไปอัพเป็น power เขียวเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรเร็ว ข้ามมากี่ยศวะเนี่ยดูจากตารางยศแล้วก็อัพมาค่อนข้างไกลมากๆครับโอ้โหโคตรสุดหลังจากนี้ผมก็ขอเคลียร์ของที่ได้มาจากการตกปลาสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ก็เหลือเวลาในการปั้นอยู่ประมาณห้าชั่วโมงผมจะขอแบ่งสี่ชั่วโมงในการทำภารกิจวิ่งเก็บระยะทางลูกเจี๊ยบแต่ก็คงเก็บได้ไม่ครบครับเพราะว่าเวลามันจริงๆมันก็ไม่พอแล้วล่ะเก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกันส่วนเวลาที่เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงผมกับเจมก็จะลองเอา ไอ ดี ที่ปั้นกันมาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยลองไปใช้ในสถานการณ์จริงดูบ้างว่าถ้าเราไปวิ่งกับคนตึงๆเนี่ยเราจะสามารถสู้ได้ขนาดไหนก็น่าสนใจมากๆแต่ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บภารกิจไปก่อนให้ครบสี่ชั่วโมงวิ่งไปเรื่อยๆพอเบื่อก็เปิดกล่องนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับมาวิ่งใหม่ วิ่งเสร็จได้ ที อาร์ มาผมก็นำ ที อาร์ ที่เหลือทั้งหมดครับไปซื้อตัวละครซึ่งตอนนี้ผมก็มีตัวละครเกือบจะหมดทุกตัวในเกมแล้วแต่ ที อาร์ ก็ได้ไม่พอสักงานครับก็ต้องไปวิ่งเก็บใหม่ก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบสี่ชั่วโมงโดยตอนนี้ ไอ ดี ของผมก็ status ตันหมดทุกช่องเหมือนเดิมการ item เท่าเดิมเพิ่มเติมคือผมมีได้เหลืองอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถตกสามได้เป็นที่เรียบร้อยส่วน ไอ ดี ของบายเจมทันครับความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ การไก่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การเมลอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การถาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แดดเหลือง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเวลาในการปั้นอีกหนึ่งชั่วโมง ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับก็จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโคตรเหนื่อยยังไงก็ผมฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด sub ช่องบายเจมทันด้วยเนอะโอเคก็ได้เวลาลองของกันสักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมกับบายเจมทันเนี่ยจะไปหาห้องตึงๆแล้วก็เข้าไปตบแม่งสักทีอื้อหือโคตรห้าวเลยกูก็ไปลุยกันเลย
โอ้โห
ตึงอันนี้ตึงตึงถือว่าตึงไหม
เหมือนกับมีตึงอยู่ห้องเนี้ยเนี่ย
ใช่นี่ผมผมไปหาไล่หากันมานะห้องนี้น่าจะตึงสุดพยายามหาให้ตึงๆอ่ะให้ดูว่า ไอ ดี ที่เราปั้นมาหนึ่งวันอ่ะมันมันใช้ได้จริงประมาณไหน มาดิเออด่านนี้ไหว
ไหวไหวมา
ตาเนี้ยเอาจริง
โอ้ปิงอีก
โดน
เออ
อืมยัดไก่ไปเอา โอ้โห เฮ้ยหมึก
ไปอ่ะนี่อาจจะฟาร์มเมลอนนะแป๊บหนึ่ง
ปาปาเลยปาเลย
เข้าแล้วครับ
สวยหนึ่งสอง
สวย โดนตัวไก่ตก
เฮ้ยโหของดีจัด นี่มีเสกอะ ได้ยินเสียงหมึก
โอ้โหทำไมหมึกทำไมหมึกมาเลยวะโอ้ เฮ้ยมันปาเสกดาบ
ได้มาดิชอบเสกใช่ไหมชอบเสกใช่ไหมรอดู ตุ้มโดนสองไปเลย
โอเค
ปุ๊บ
นี่มีบาเรียเดียวอยู่
ไป นี่กันกันเลยยาวเลยเจม ยาวเลย
หมึกมาอีกตัวแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโดนเสกสองจบแล้วเจม ได้ยินเสียงหมึก อุ้ยโอ้หัวเด้ง อุ้ยชูชูพุ่งอ่ะเรียบร้อยดีครับล่วงไป
เดี๋ยวเตรียมไว้เลยเพราะว่าเขาเขาน่าจะรุมเราไปเขาเขารู้เรา stream แล้วเขาเขาแปะเขาแปะลิงก์ stream อยู่
อ๋อโอเคคือพุ่งเป้าหมายมาที่เราใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เขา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 น่าจะ test เราเลย
เดี๋ยวเจอเลย โอ้โหเมลอนมากูปาใส่ก่อน โดนไปหนึ่ง หมึกไปเจมระวัง โดน หมึกไป
อ๋อหลบแล้วหลบแล้ว แดดน่าจะไม่พอ
เกียด ชน ชน โดนไปหนึ่ง เฮ้ยเกือบ
เฮ้ยแต่เอ้ยหลบขาดได้อยู่
ออกไปน้อง สวย
รอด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 
โอ้โหเมลอนเฮียกูจะเข้าแล้ว คืออันนี้คือของแฟชั่นจะเยอะกว่าของเจมแต่ข้อเสียของนี่คือเซตกันเทมไม่ค่อยมีแต่ของเจมอะถึงแฟชั่นไม่มีอะแต่ถ้าไปวิ่งห้องเทมอะกันเมลอนก็โอเคนะใช่ไหม เยอะ
อืม
ว่ายน้ำก็มีนะเจมลืมบอกว่ายน้ำไปเลยนะเซตไอ้นั่นน่ะสัตว์เลี้ยงเออ
อ๋อใช่ ว่ายน้ำสามร้อยห้าสิบ
ประมาณนั้นถือว่าดีกันคนละแบบนะแล้วแต่บางคนก็ไม่ชอบเล่นเทมก็ไปเน้นสายนี้เอา ก็ได้เนาะ
ใช่แล้วดูดิโคตรอลังการอะตัวไก่อะ เออไปเดี๋ยวไอดีที่ไปเพิ่งปั้นเสร็จอะเดี๋ยวเนี้ยขอไปปั้นต่ออีกหน่อยนะประมาณสักสิบวันนะ
ฮะ
เออ
ยังจะปั้นอีกเหรอ
มันปั้นได้ของมันยังขาดพวกเซตเทมเนี่ยเซตกัน item หนึ่งเนี่ย item สองเนี่ยแล้วก็เซตว่ายน้ำ ไหนจะเซตวิ่งอีกแล้วก็แดดยาวอีกมันยังมันยังไม่ครบเลยของมันยังไม่ไปถึงไหนเลยปั้นวันเดียวมันปั้นได้ไง
โอ้แต่มันเทพแล้วนะ
มันปั้นต่อได้เอาหน่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
งั้นก็ต้องมี อี พี ต่อไปดีเนี่ย
เอ้าใช่ดินาย
แต่ต้องไปคลิปหน้าไป
โอเค
คิดดีอะใช่ไหม
อืม คิดดีแล้วคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เอายศอะไรดี
นี่ติด อยู่แล้วจันทา จากยศเจี๊ยบอะ รอจันทา
เพื่อนจันทาเขาปั้นกันเป็นเดือน
สิบวันก็พอ
ยังไงวะสิบวันจะเอายศจันทาบ้าเปล่าเนี่ย
มันทำได้ เอาหน่ามันทำได้มันทำได้เดี๋ยวรอดูเลย